ครับกลับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่บ้านเอ้ยสู่วัด วัดหลวงปู่อุดรครับ วัดป่า หลวงปู่วัดป่าอุดร หลังจากตัวเลขแนวทางของหลวงปู่เพิ่นงวดที่ผ่านมาแปดเจ็ดสามวันนี้ได้ยินข่าวว่า มีชุดพิเศษฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี พร้อม ชุดพิเศษ ชุดคัด ชุดเน้น เสี่ยวมารูปแบบไหนครับแฟนคลับแฟนช่องให้พี่น้องป้องปลายสุขุสุคน ตามทีมงานเข้าไปครับ ก่อนจะชมคลิปนี้ฝากน้ำแน่พี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำ ไปนำทีมงานเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่วัดป่าอุดรน้ำกันครับพี่น้องเชิญครับ
มีแล้วว่าซั่น
เออ
เออ
มื้อนี้ได้ลงเลยเจ็ดห้าห้าเจ็ด
วันนี้ได้ลงเลย
<laughs>
อืม
เออ มีมีเพิ่มเติมอยู่คือมีศูนย์แปดสามกับห้าหนึ่งห้าเจ็ดนะปูเนาะ
อืมแม่นแม่นอันนี้คือเคียงโทรศัพท์
ครับผม
เครื่องโทรศัพท์ครับผม
เคียงโทรศัพท์ เอ ห้าหนึ่ง
เอ ห้าหนึ่ง
เอ ห้าหนึ่ง เอ ห้าเจ็ด
อืมครับผม
ครับ
เป็นเป็นหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
ครับผม
กลับเอา
ครับเอา นะเตะเขาโคแท้ละคือจังมักแต่ละหาเจ็ดก็ได้ปู
แม่นอยู่
อืม
อืม หาหนึ่งก็อยู่กับรถเนี่ย
ตีค่ะปู
แปดสี่ก็สวยครับแปดสี่
เออแมน อืมเตะเขาโคเจ้าของเมื่อ
แต่ตัวเน้นปูสองแปดสี่
นี่ล่ะปากกาแดงผู้วงตัวนี้ให้กันนะ
อืม
ปากกาแดงเอาให้ปู่วงหน่อยสิปู่จะวงตัวไหน
ปากกาแดง ผู้ผู้เน้นให้สองคู่นะ
อืมครับผม
ผู้เน้นคู่นี้เนี่ยเห็นบ่นี่
อ่า
สองแปดสี่เนี่ยผู้ก็สิเน้นสี่สองนี่
ครับ โอ้สี่สอง
ปูเอาตั้งไหม
เอ้าบ่มีปึก
เอาตั้งไหมตั้งไหมปู
เอาฟัง
นี่
สี่สองปูสิเน้นปูบ่เอาสองสี่นะครับเด้อปูเน้นสี่สอง แอดเขียนผิดให้สองเทียปูก็บ่เอาปูว่า
ย้ำตัวสีแดงลงอีกย้ำตัวสีแดงลงใส่
ย้ำลงไป เขียน
บัดนี้ปูฝันเที่ยเดียวบ่ค่ะ
อืม ฝันว่าไปดีในป่าเขาล่ะปู่เลยวันใจว่าเรียกเขาแล้วตัวนี้มันเป็นเรื่องยากว่าปู่ที่มั่นใจน่ะ
ค่ะ
เนี่ยเรียกยาหวดเบิ่งหั่นแม่น
สี่สองนี่ปู โอ้สี่สองยังบ่มาเนาะ
เออเพิ่นอยากได้อันเรียนไทยน่ะ
ครับ
คันแม่นมันออกตัวนี้สิเอาเรียนไทยเพิ่นจังซี่นะ
โอ้ครับผมครับผม
ผู้ว่างวดวันหนึ่งของปู่เขาแล้วบัดนี้ก็ของของยาทนตัว
ครับแม่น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 
ยังมาเขียนบอกเขียนอีกทีนึงแล้วยังมาเอาเขียนสองสี่คือเขาอยู่ ผู้นึงเสียเอาสี่สองไหม
เออ
แต่ว่าส่วนของปูแก้วเพิ่นฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์ปูอีก
อืมเพิ่นฝันเกี่ยว
อืม
อืม
แต่ว่าบอกเพิ่นปู่นี่ก็มั่นใจตัวนี่ล่ะ
ครับผม
คือเมื่อวานนี่ปู่ให้เน้นให้ทั้งช่อง อ่าที่ที่ตัวผู้เน้นนะ
จ้า
ครับ
ที่บ่ได้ลูกอยู่บ่เนาะบัดนี้เนาะ
อืมแม่นบ่ปู
อิหยังค่ะ
ที่ได้ลูกเอาตัวเน้นมาให้เบิ่งน่ะ
โอ
อืมตัวเน้นอีกปูมักปูชอบนะครับยูซีครับก็อยู่ในตัวนี้แหละครับยูซีครับเอ้า
้
ก็อยู่ในตัวเดียวกันล่ะ
ตัวเดียวกันแล้วเนาะครับเนาะวงไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเน้นลงไปล่างสี่สองล่างนะครับยูซีครับ
สองแปดสี่นะครับ
อืม
อันนี้คือชุดเน้นเลยใช่ไหมครับปู่
แม่นแม่นผู้เน้นสองคู่นี่ล่ะผู้สอบสองคู่นี่
เขียนให้ชัดๆครับ
แต่เอฟ ที่บ่อยากลงทุนหลายก็นั่นแต่ว่าเขาก็ ก็ต้องมีตัวกันแม่นบ่มันมีเลขอยู่ สามคู่แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
มันมีเลขสามคู่อยู่ในนี่ก็มีแต่ว่าอันนี้ผู้มักพิเศษนะนี่เห็นบ่
อืมครับ
สองคู่นี่ผู้มักนี่ อันนี้ก็เขาก็กันไว้กันไว้นี่ก็ได้
ครับกันไว้
อืมกันไว้ก็เลขตัวเดียวกันล่ะคือคือผู้บ่อยากให้ยายหลายตัวนะ
ครับ
ครับอ่ะพิเศษเลยนะปู่เนาะ
พิเศษผู้มักนะ
เออนี่แหละครับชัดเจนเลยครับปู่
ชุดเน้นนะคะสำหรับผู้งบน้อยบ่ปู
แล้วชุดเน้นอันนี้ชุดเน้น อันนี้ชุดน้อยชุด
อืม
อ่า
สำหรับคนงบหน่อยนะปูเนาะ
ผู้งบน้อยค่ะ
งบหน่อยผู้งบหน่อย
อืมเน้นๆให้แล้วครับพี่ครับ
ครับ
ผู้งบหน่อย
คักปะนังบัดนี้
คันชุดเต็มชุดก็คืออันนี้
เน้น ครับ
นี่เต็มชุด
อ่าชุดเต็ม
ชุดเต็มเต็มชุดชุดเต็มอืม
ครับผม
นี่แหละเฮาก็มันต้องมีตัวกันแม่นบ่ล่ะ
แม่น
ครับผม
เฮาสิไปเอาตั้งแต่นั่นหลายก็บ่นั่นเห็นบ่ตัวบ่เงินผู้บ่ได้เน้นเห็นบ่นี่
ครับ เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ
ผู้บ่ได้เน้นเห็นบ่เมื่อกี้เนี่ย
แปดเจ็ดสามบ่ได้เน้น
เออมันมาทีหลังแม่นบ่ล่ะแต่ว่าผู้ว่ามักนี่แต่ว่าผู้เพิ่นมักนี่แม่นบ่ล่ะ
ครับผม ครับ
บัดนี้เดี๋ยวนี้ผู้เพิ่นมักนี่จังซี่นะ
เออครับผมอืม
เออ มันก็เบิ่งหันกับแม่นของผู้อยู่เด้ล่ะ
โอ้แม่น
ผู้มักตัวนี้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันก็มาเต็มๆแม่นบ่
โอ้แตกครึ่งหนึ่งบ่ปู
อืมโทรศัพท์แตกครึ่งนึงนี่นี่นี่
แตกครึ่งหนึ่งศูนย์แปดสาม
โทรศัพท์ใหม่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 บ่แต่แตกใหม่
ครับ อืมโอ้ใหม่
ใหม่ครึ่งนึงเหลือครึ่งนึง
เหลือครึ่งเดียว
เหลือครึ่งเดียวเออ
คำว่าเหลือครึ่งเด้อครับพี่ครับ
เห็นนำกันหลายบ่ เอาเอามันสิหลายอัน
ปู่ก็เลย
อืม
ครับ
ตีเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ตรงกลางใช่ไหมครับครึ่งหนึ่ง
เออเออใช่ครึ่งหนึ่ง
แต่ก็อย่าลืมรุ่นแค่นั้นเอง
ใช่อ่า
อ่า
ฝัน ปูคือได้ยินว่าเนื้ออิหยังเต็มกุฏิปู เนื้ออิหยังครับเต็มกุฏิ
อันนี้ก่อน
เนื้ออยู่หน้ากุฏิ
โอ้แต่แต่
อ๋อ
ผลมาไว้ทะดวนแล้ว
อ๋อ
เออ
แต่ว่าปู่นี่เอาใส่กะละมังมาหวนนั่นซาบหนึ่งเนาะโอปอเนาะ
ครับผม
เลยแตกสามตัวเลยเนาะ
ครับ
หวนนั้น
ครับ
อืม
เพิ่นเอามาเป็นถุงปุ๋ยอ่ะ
เออ
มันเป็น
ก้อนเป็นก้อนเต็มถุงปุ๋ยอยู่หน้ากุฏินี่แหม
ครับครับ
บัดนี้ปู่ก็เลยว่าโอ้ยมันหลายโพด
ครับ
มันกินบ่หมดดอกเอามาไว้จักซ้ำแหน่ปู่ก็เลยเอาใส่กะละมังหนึ่งมาโจมเข้ามาในกุฏินี่
ครับ ปะโถ
ก็เลยแตกสามตัวในหวน
เออ
งวดนี่เข้ามาให้เป็นรถ
วันนั้นแม่นตัวไหนโอปอว่าแม่นอิหยัง
หกสี่สอง
ตัวไหนจำไม่ได้เลยครับปู่
บ่บ่บ่แม่น วันนั้นมันออกกลางพรรษาว่าแม่นอิหยังล่ะงวดปู่ฝันเห็นพระพุทธรูปนะ
ครับเก้าสี่
ห้า
ห้าหนึ่งเก้าใช่
ห้า
ห้าเก้า
ไหม
ห้าสี่เก้า
สี่
เอออะไรนี่แหละจำไม่ได้
เก้าห้าสี่เอ้ยห้าสี่ห้าเก้าสี่
ห้า
เก้าสี่
เก้าสี่นี่แหละเนาะ
ครับผมห้าเก้า
เออ
ประมาณนี้ล่ะ
สี่
ที่สามตัวแตกที่ตรง
คือสามตัวแตก
เพราะว่า
พระพุทธรูปนะครับปู่
เอ่อผม
ในกลางพรรษาเนาะ
อืมผมจำได้อยุ่นเป็นทะเบียนรถผม
ครับผม
แม่นแม่นแม่นเออเออแม่นเป็นทะเบียนรถพ่อไว้
ครับ เก้าห้าสี่เออเก้าเออห้าเก้าสี่งวดสองมาก็มาออกห้าแปดสาม
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าโดยมากเลขสามตัวอยากคุ้มพอไว้เอาตลอดนะแต่บุญแล้วบ่ทันหอด <laughs> มาเนี่ยไหนอย่าเอาแต่แต่แนวทาง
เออ
ให้เอาเงินน้ำสนอกซื้อน้ำเอาน้ำปู่วัดป่าอุดรนี่ขี่มาเจิมแม่ป้ายแดงสนอก <laughs>
โอ้คันใดเนี่ยมาเจิมป้ายแดงนี่คักแล้วนะป้ายแดงมาเจิมน้ำปูนี่
เออ บางหันกับโอปอก็เขียนกับมือเนาะ
อืม
ครับผม
จ้า
บ่สดๆแซ่บๆจังหน่อยบ่ไฟ
ว่า
ดวงกับปู่
<laughs> สามตัวแตกเนาะ
เออเก่า
เขียนโอปอสนอกอยู่ท้ายโทรศัพท์ปู่นี่แหละดอกแปดเจ็ดสามนี่แหละดอกโอปอก็ใส่จวดจวดเลยเว้ย
อืม
เออ
ปานนั้นยังมาบ่เห็นอยู่ผู้จังนึงก็เลย
แต่ผมแล้วบ่เห็นเนาะ
ยังบ่เห็นน่ะ
เห็นแต่เบอร์โทรแล้ว ผู้บางคนก็ว่าบ่เห็นคือกันเด้ เอฟ ซี ก็ได้
ก็จังว่านั่นแหละแสดงว่าบุญเพิ่นบ่ทันฮอด
ครับแม่นครับ
บุญเพิ่นบ่ทันฮอด ฮอดฮอดนี่ล่ะเห็นบัดนี้ล่ะทุกตัว
อืม
ครับ
เลยบัดนี้
งวดนี้มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ปู่
หึ
ปู่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์งวดนี้
ก็คือมั่นใจว่าเลขเขาแล้ว
ครับ
งวดนี้เพราะว่าปู่ไปรีในป่าเขานะ
ค่ะ
อืม
สิไปรีในป่าเขา
อืม
อืม
เห็นป่าเขาเขียวงาม
ครับผม
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆนี่คือเลขสองตัวนี่ปู่มั่นใจคือสี่สอง
สี่สอง
เลขยากใช่ไหมครับปู่
สี่สองแม่นเลขล่างพร้อมหาจับลอตเตอรี่ไว้เลย
อืม
ปู่มั่นใจนะ
ครับ
ครับ
ตัวบนนี่เนี่ยครับเม็ดนี่แหละแต่ว่าแต่ว่าเม็ดนี่มันมีขึ้นมีลงอยู่เพิ่นบอกปู่แก้วก็เลย เนี่ย
เออครับผม
สามคู่นี่ล่ะมีแค่สามคู่เท่านี้ล่ะ
ครับ
สองแปดห้าแล้วก็ สองแปดสองอ่ะนะ
ครับ
ปู่ก็เลยมาเน้นตัวกลางเนี่ย
อืม
เอาไฟใหม่โทรศัพท์เนาะ
ครับ
ใหม่ทั้งหมดเหลือครึ่งหนึ่งแม่ปู่ก็ว่าต้องอยู่ครึ่งตัวซั่นเนาะปู่ก็เลยมามักตัวนี้พอดีบัดสองแปดสี่นี่นะ
อืม ครับ
ไม่เครื่องนึงนี่มันเหลือเครื่องหน้าเครื่องหลังปู่ มันเหลือเครื่องหน้าเครื่องหลัง
ก็บ่รู้เพิ่นว่ามันใหม่ครึ่งหนึ่งโทรศัพท์
เออ
ปู่ไม่ได้ฝันนี่
มันใหม่ครึ่งหนึ่ง
เออปู่บ่ได้ฝันแต่ว่าปู่แก้วเพิ่นฝัน
แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยมัน
แก้ว
มันก็ออกข้างหลังเลยเด้บางหนึ่งหั่น
ครับมันก็สิบ่เหลือข้างหน้าบ่บัดนี้ปู่
บ่แม่น
บ่แล้วเพิ่นว่ามันครึ่งหนึ่งไหม
บ่
เครื่อง
มันก็ต้องอยู่กลางตัวครึ่งไหม
แม่น
ติ
เอ้อ
บ่แม่นเลขสิแตกสามตัวอีกบ่ปู่
ก็บ่แน่คือกันนี่ปู่ก็บ่นั่นมั่นใจอันนั้นเพราะว่าปู่แก้วเป็นผู้ฝันนะ
ครับ
แต่ว่าปู่ฝันนี่เดี๋ยวคันปู่ฝันนี่ก่อนมื้อสุดท้ายปู่ไปรับบักม่วงเด้
เออ
อืม
<coughs> ปู่บอกสู่ฟังไป
เออ
ไปสอยเอาบักม่วงไปลักบักม่วงให้เจ้านะ
จ้า
อ่า
อืม
เมื่อวันที่แรงสิบห้า สิบหกเลขจะออกนะ
ครับ
ครับผม
เป็นส้วมบักใหญ่ดกเนาะมึงเด้อส้วมนี่ละไม่เศร้าซั่วกันไป
เออ
เออ
มันบันใบบังจักถือบ่ถือนะซั่วกันไปมันล่นลงมาอีหลีบัดนี้
เออ
ครับ
อืม
ใส่ถุงเต็มๆสามถุงแล้วเนาะ
เออ
ยังย่านเขาเห็นทั้งเฝ้าเอานะไปรักเพิ่น
ครับอืม
จ้า
ในความฝันน่ะนะ
เออครับในความฝันนะครับเอฟซีครับ
เออในความฝันเป็นฆราวาส
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่เป็นตัวเลขแนวทาง ของปู่วัดป่าอุดรครับเป็น เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขแนวทาง <coughs> ตัวเน้นตัววงตัวเน้นตัวหนักครับพี่น้อง เอฟ ซี คือตัววงไว้ ส่วน ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดเป็นตัวกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่สื่อกลางเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พี่น้องมักกันจังเอาของหลวงปู่เพิ่นครึ่งงวดที่ผ่านมาของหลวงปู่เพิ่นแตกสามตัวที่พี่น้อง ก็ออกเลขไทยโทรศัพท์เพิ่นนี่แหละครับแปดเจ็ดสาม ส่วนตัวเลขแนวทางวันนี้ครับเน้นไปที่สามตัวกับมี สองแปดสี่
ก็บอกว่าเอาทั้งหน้าเด้อ
ที่ปู่เพิ่นเน้นนักเน้นหนาก็คือสี่สองครับพี่น้อง
มันตัวของกูให้มันก็มีตัวเจ็ดแม่นบ่
กับสองแปดสี่นี่แหละพี่น้องไปพิจารณาเอา
หกกับทั้งหน้า
ส่วนตัวกันตัวอื่น
โอ้ยเด็กมันอยู่กับบอกทั้งหน้า
มีเลือกครับพี่น้อง
เนาะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนำ
เจ็ดสามนี่บ่
ให้มีโชคมีหมานฝากไว้นำแน่พี่น้องฝากกดติดตาม
เขียนเก้าสองเลยเนาะ
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
เจ็ดสามเม็ดเดียวเลย
อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจทั้งช่องและทีมงานครับ
ปานผู้แล้วเนาะ
อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม
แต่เยอะอย่างว่า
เป็นกำลังใจทั้งทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขแนวทางก็ได้
ว่าแดงไฟแดงมาหอดปูมาเจ็ด
มื้อนี้มาไกลครับพี่น้องให้มีโชคมีหมานลำลำรวยๆกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง
สี่โมงแรงแจก
เอฟ ซี พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ดีใจนะ
คลิปนี้ลาลงไว้ส่ำนี้สวัสดีมากครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ปูบอกว่าที่ได้ออกหลายจังหวัด
บาดนี้เที่ยว
นี่เป็นชุดเน้นครับพี่น้อง
วันนี้แหละเที่ยวของเอาไว้เนาะปูเนาะ
นี่เป็นชุดเน้นของหลวงปู่เพิ่นครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะโอ้เกือบลืมเกือบลืมพี่น้อง
เพราะว่า
นี่
คือเลขชุดนี้ปูลงไป
เป็นชุดเน้นครับพี่น้อง
หนึ่งสองสาม
เป็นชุดเน้น ที่ปู่เพิ่นเน้นไว้เน้นนักเน้นหนาครับ
ปูมั่นใจได้ว่าเลข
ชุดนี้ ปู่เพิ่นว่าเพิ่นสิปล่อยใส่โค้งสุดท้ายแต่ว่ามื้อนี้
ของปูเลย
ดีใจกับ เอฟ ซี นำครับพี่น้องสุผู้สุคนที่ได้เบิ่งมื้อนี้ ก็คือเพิ่นบ่กักเพิ่นบ่โตดไว้เลยอะครับพี่น้องก็คือปล่อยให้สดๆร้อนๆเลยมื้อนี้ก็ได้ตัวที่เพิ่นจะมาปล่อยโค้งสุดท้ายแต่ว่ามื้อนี้ก็มาปล่อยแล้ว ตัวเลขแนวทางสองแปดสี่และสี่สองเป็นเน้นตัวหนักของหลวงปู่เพิ่นครับให้มีโชคมีหมานลำลำด้วยๆกันสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเกือบมามั่วลืม มันทับอยู่พี่น้อง
เขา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 ก็มาเจอ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีมากครับพี่น้องครับ
มีชุดเน้นนะครับปู่ก็มีชุดเน้นปู่มีชุดเน้น
เน้นพิเศษผมได้พี่น้องเน้นพิเศษผมได้เนี่ย